ความแตกต่างระหว่างกระดูกคอเสื่อมกับกล้ามเนื้ออักเสบวงเล็บเรื้อรังที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ สิ่งที่แตกต่างกัน เมื่อกี้คุณเห็นไหม คนที่เป็นกล้ามเป็นกระดูกคอเสื่อม มีการปวดคอร้าวมาแขน มีอาการชา มีการอ่อนแรง ถูกต้องไหม คนที่มีการกล้ามเนื้ออักเสบวงเล็บอักเสบไปเฉยก็คือก็คือปวดเฉยๆแต่เมื่อไหร่มีอักเสบเรื้อรัง ถามว่าร้าวได้ไหมคำตอบคือมันร้าวได้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณร้าว บางทีคุณยังไม่ถึงคอเสื่อมหรอก คุณฟังผมนะ บางทียังไม่ถึงคอเสื่อมหรอก มันยังไม่ต้องเวอร์ over treatment ขนาดนั้น over การรักษาขนาดนั้น ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังแล้วรักษาไม่หาย บางคนรักษาเวอร์ไปรักษาคอเสื่อม แต่ตัวเองไม่ใช่คอเสื่อม บางคน <laughs> พอรักษาคอเสื่อมไอเนี้ยมันก็เลยไม่หาย บางคนมารักษาไอ้ตรงเนี้ย แต่ไม่ใช่เรายอมไม่ยอมรักษาคอเสื่อม อันนี้ก็ไม่หายเหมือนกัน แต่การรักษากินยาครบทุกถึงได้ ฝังเข็ม